ถ้าใครกำลังเบื่อกระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบซิปรอบหรือฝาพับ แวะมาส่องที่คลิปนี้ได้นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ขนาดไซส์ 5 นิ้ว มีช่องซิปสำหรับเก็บเหรียญ มีช่องใส่ ID card มีช่องสำหรับเสียบบัตรและใส่ธนบัตรคุ้มสุด สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้อย่างที่บอกไว้นะคะ ถ้าคุณเบื่อกระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบซิปรอบหรือฝาพับที่มีขนาด 7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่ง วันนี้แอดมินหยิบตัวกระเป๋าสตางค์จากแบรนด์ Coach Outlet มาฝากคุณ แต่เปลี่ยนไซส์จาก ใบยาวมาเป็นขนาดไซส์ 5 นิ้วครึ่งนะคะ ตัวกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเป็น canvas แล้วมีลายปริ้นเราจะเรียกคอลเลกชันนี้ว่าคอลเลกชันน้อง Apple มีฟังก์ชันการใช้งานถือว่าครบจบอยู่ในใบเดียว ตัวฝาเปิดเป็นแบบ snap หรือกระดุมแม็กนะคะ มีช่องซิปอยู่ด้านหลังสำหรับเก็บเหรียญเก็บของเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆสำหรับคนที่ต้องการมีช่องซิปไว้ มีช่องใส่บัตร ในช่องใส่บัตรนี้มีช่องใส่ ID card ไว้ด้วย แล้วก็มีช่องสำหรับให้คุณได้ใส่ธนบัตร เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้ถึงแม้ว่าขนาดจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัวซิปรอบ แต่ออกแบบมาแล้วก็ดีไซน์ออกมาเพื่อเอาใจคนที่ชอบกระเป๋าขนาด 5 นิ้วหยิบจับ ถนัดมือ แล้วก็สามารถใส่ในกระเป๋าสะพายได้ง่ายกว่ากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสตางค์แบบใบยาวค่ะ ถูกใจชอบใจทักมาค่ะ